สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิร์สุคู่สุคนนะ เป็นที่ฮากันเมื่อเช้านี้เนาะที่มีประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์นะได้ลงนามคำสั่งห้ามนะ พลเมือง สิบสอง ประเทศนะเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกา เนื่องจาก อ่า มีความเสี่ยงนะด้านความปลอดภัยนะโดย โดนัลด์ทรัมป์นะได้ออกมาประกาศว่าประเทศที่ถูกระบุได้แก่ แล้วก็ยังมีอีกเจ็ดประเทศนะที่ถูกจำกัดเข้านะ อันนี้เป็นเมืองบางส่วนนะเช่น อ่า บูรุนดีนะ กูบา ลาวส์ และก็มี อ่า เวเนซุเอลานะโดยมีข้อยกเว้นสำหรับผู้ที่อาศัยถาวรนะหรือว่าผู้ที่มีวีซ่าปัจจุบันนะหรือว่ากรีนการ์ดนั่นเองนะเขาจะยกเว้นนะและก็บุคคลที่เดินทางเพื่อผลประโยชน์ของชาติสหรัฐอเมริกา เขาจะมีข้อยกเว้นนะกับ คนพวกนี้ แต่ว่า ประเทศที่จะมีความเคร่งครัดขึ้นนะที่เขาจะให้อนุญาตเข้านะประเทศสหรัฐอเมริกานั่นก็คือหนึ่งในนั้นก็ติดลาวแล้วก็เมียนมานะได้เข้ากับ อ่ากับเขานะ ดีใจบ่นะพวกที่ซังอเมริกาทั้งหลายนะ เดี๋ยวนี้ถ้ามันประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะว่าห้ามเข้าประเทศเขาถ้าเกิดเข้าไปก็บ่ได้ว่าจะเข้าไปง่ายๆนะ ซึ่งคำสั่งนี้นะมีขึ้นหลังจากมีการโจมตีต่อต้านชาวยิวในเมืองอ่า โบเดอร์นะ ลัสโคโล ราโดซึ่งเฮ็ดให้การบังคับใช้คำสั่งนี้มีคำสั่งเร่งด่วนหลายขึ้นนะถ้าหากทำเนียบขาวจึงระบุคำสั่งประกอบการเฮ็ดตามสัญญานะ ที่จะปกป้องประชาชนคนอเมริกาจากภัยคุกคามนะ ของผู้กระทำผิด ชาวต่างชาติที่ต้องการเข้าประเทศเพื่อก่ออันตรายนะโดยระบุว่าเน้นประเทศที่ขาดมาตรการการกวดสอบและก็มีการอัตราอยู่เกินวีซ่าสูงนะ และก็ในอดีตนะขณะที่ดำรงตำแหน่งนะประธานาธิบดีสมัยทำอิฐ ทรัมป์เคยมีคำสั่งห้ามพลเมืองจากเจ็ดประเทศนะก็คือมีมุสลิมเข้าสหรัฐอเมริกา ซึ่งนโยบายนี้ถูกยกเลิกโดยประธานาธิบดีโจไบเดนนะ ซึ่งนโยบายนี้ถูกยกเลิกไปโดยโจไบเดนในเมื่อปี สองพันนะ ยี่สิบเอ็ดนะ แต่ว่าอย่างใดก็ตามในทางการแต่ว่า ກະແຕ່ວ່າຢ່າງໃດກໍຕາມນະ ການປະກາດເທື່ອນີ້ຫັ້ນນະ ສະທ້ອນເຖິງນະໂຍບາຍຄວາມໝັ້ນຄົງນະ ແລະກະການຄວບຄຸມການເຂົ້າເມືອງຂອງສະຫະລັດອາເມລິກາທີ່ຍັງຄົງເປັນປະເດັນໃນການຖົກຖຽງກັນໃນສັງຄົມໂລກນະ ແລະກະພາຍໃນປະເທດເອງກໍຕາມນະ ນີ້ອ່າຫຼາຍຄົນນະທີ່ມີກຣີນກາດຢູ່ແລ້ວ ຫຼືວ່າມີວີຊາອື່ນຢູ່ແລ້ວເນາະ ເຂົາຍັງອະນຸຍາດໃຫ້ຢູ່ຕໍ່ນະ ແຕ່ວ່າຄົນທີ່ອາດຈະເຂົ້າໄປໃໝ່ນະ ຄົນທີ່ຈະເດີນທາງເຂົ້າໄປນະ ຄົນທີ່ຖືກແບນອີ່ຫຼີກໍຄືມີຢູ່ອ່າ ສິບສອງ ປະເທດນະ ແຕ່ວ່າຄົນທີ່ຍັງຖືກຈຳກັດຢູ່ ມີສິດທີ່ຈະເຂົ້າໄດ້ຢູ່ຫັ້ນກໍຄືມີເຈັດປະເທດນະ ຂະນະທີ່ອ່າເຈັດປະເທດນັ້ນກໍລາວກໍຕິດໜຶ່ງໃນອ່າເຈັດປະເທດນີ້ນະທີ່ມີຂໍ້ຈຳກັດນະ ຊຶ່ງເຂົາກໍເຂົ້າໄດ້ຢູ່ບາງສ່ວນ ຢ່າງເຊັ່ນວ່ານັກການທູດບໍ ຫຼືວ່າອ່າພວກນັກກິລາບໍນະ ຖ້າເກີດວ່າໃຜຢາກເຂົ້າໄປຮຽນນະ ຫຼືວ່າໄປເຮັດວຽກຢູ່ໃນອາເມລິກາ ຄືແຕ່ກີ້ອາດຈະຍາກຂຶ້ນຕື່ມນະ ແລ້ວກໍຍັງມີອ່າຄຳສັ່ງອອກມາວ່າເຂົາກຳລັງກວາດລ້າງນະ ຈັບກຸມຄົນທີ່ຢູ່ເກີນວີຊາ ແລະຄົນທີ່ຢູ່ຜິດກົດໝາຍນະ ເມື່ອກ່ອນເຂົາຈະຫາຈັບແຕ່ຄົນທີ່ອ່າເຮັດຜິດກົດໝາຍແມ່ນບໍ່ ສົ່ງກັບ ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ເຂົາຈັບເບິດ ຢູ່ເກີນວີຊາ ຢູ່ອ່າວີຊາບໍ່ຖືກຕ້ອງຫຼືຫຍັງກະຢ່ານະ ເຂົາເນລະເທດນະ ອອກຈາກປະເທດເຂົານະ ເພາະວ່າເຂົາຢ້ານເປັນໄພຄຸກຄາມ ຢ້ານຢ້ານສ້າງຄວາມອ່າບໍ່ສະຫງົບໃຫ້ກັບໃນປະເທດເຂົາ ດີໃຈບໍ່ຄົນລາວທີ່ຕໍ່ຕ້ານອາເມລິກາ ບໍ່ມັກອາເມລິກາ ດຽວນີ້ອາເມລິກາມັນມອບໃຫ້ແລ້ວເດນະ ດີໃຈບໍ່ນະ ເຂົາຫ້າມບໍ່ໃຫ້ເຂົ້າປະເທດເຂົາແລ້ວ ດີໃຈນຳບໍ່ນະ ມະນຸດຖ້ຳທັງຫຼາຍດີໃຈບໍ່ <laughs> ຕຸບຕັບບໍ່ບັດນີ້ນະ ຫຼາຍຄົນຫັ້ນມີຄວາມຝັນຢາກໄປຮຽນອາເມລິການະ ຄົນລາວອັນນີ້ຄວາມຝັນຫຼາຍຄົນນະ ທີ່ໄດ້ໄປສູ່ໂລກເສລີແລ້ວນະ ທີ່ໄດ້ຮູ້ຈັກເລື່ອງລາວຫຼາຍຂຶ້ນນະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນມະນຸດຖ້ຳເອງກໍຕາມ ທີ່ເຂົາອອກມາບອກຄົນລາວສະເໝີ ອອກມາບອກຄົນລາວວ່າອາເມລິກາມາຖິ້ມອ່າລະເບີດໃສ່ປະເທດລາວ ເມກາເປັນຈັ່ງຊັ້ນ ເມກາບໍ່ດີກັບປະເທດລາວ ເມກາເປັນຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ຕະຫຼອດນະ ພວກນີ້ໂຕດີໂຕການທີ່ຢາກໄປຢູ່ເມກາ ແລະກັບພວກນີ້ລະສົ່ງລູກສົ່ງຫຼານໄປຮຽນຢູ່ເມກາ ແລະກັບພວກນີ້ແຫຼະໄປຊື້ບ້ານຢູ່ເມກາຫຼາຍກວ່າຄົນລາວທີ່ບໍ່ຮູ້ອີເນອີໂນອີເນໃນປະເທດເລີຍນະ ພວກນີ້ເປັນໂຕການທີ່ລ້າງສະໝອງຄົນລາວຢູ່ໃນປະເທດລາວ ແຕ່ພວກເຂົາກັບເປັນຄົນຢາກໄປຢູ່ໃນເມກາເອງນະ ดีใจบ่นะที่อเมริกาแบนประเทศลาวแล้ว เขาให้อ่าเข้าประเทศเขายากขึ้นนะ เชื่อว่าหลายคนนะอาจจะฮู้จักประเทศลาวหลายขึ้นหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์นะแบนประเทศลาวนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเว้าถึงประเทศลาวฝรั่งหลายคนเขาบ่ฮู้จักบ่ฮู้จักอีหลีโลเลยว่าประเทศลาวอยู่หม้องใดต่างกับว่าประเทศไทย ถ้าเกิดเขาเว้าว่าอ้อไทยแลนด์นี่เขาฮู้เบิดนะ <laughs> เขาฮู้เบิดทุกมื้อนี่ยังถูกถามเลยว่าอ่าข้อยนี่มาจากประเทศไทยบ่นี่ที่หมู่ฝรั่งนำกัน หรือว่านักเรียนมาใหม่ๆเขาจะถามนะเป็นคนไทยบ่นะเขาว่าข้อยเป็นคนลาวเขาบ่ฮู้ซ้ำว่าลาวอยู่หม้องใดแต่นะณแต่นี้ต่อไปเขาคงจะฮู้จักแล้วแหละว่าประเทศลาวมันอยู่หม้องใดเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์ประกาศแบนมีชื่อประเทศลาวออกมาพร้อมนะ <laughs> หวังว่าจะเห็นให้อ่าหลายคนฮู้จักกับประเทศลาวหลายขึ้นนะ <laughs> ในการแบนของโดนัลด์ทรัมป์เทื่อนี้เนาะและคนที่เขาพยายามดิ้นรนไปอยู่อเมริกานะอยู่วีซ่านะเกินนะคือพวก overstay นะเดี๋ยวนี้โดนัลด์ทรัมป์นะเขาประกาศออกมาแล้วนะเขาจับเบิดนะเราจะส่งกลับประเทศนะบ่แม่นแต่ว่าแบนอย่างเดียวบ่ว่าแต่ว่าเขาจะจับแต่พวกเฮ็ดผิดอยู่ในประเทศเขาบ่นะเดี๋ยวนี้เขาจับไปแล้วนะและเขาแข่งกันจับอีกนะเขาบ่ได้แม่นแต่ว่าให้แต่ตำรวจจับนะเดี๋ยวนี้อยู่ในสภาเขาเขาเว้าถึงเรื่องนี้คือกันนะเจนจังใดนะ แล้วบ่แม่นแต่ว่าคนลาวเด้อนะที่เขาจับส่งกลับประเทศนั้นก็มีหลายประเทศนะเพราะว่าเขาประกาศออกมาเขาจะจับให้ได้มื้อละนะ สามพัน คนนะส่งกลับประเทศเนรเทศออกจากประเทศเขานะเขาตั้งเป้าหมายไว้จังซั่นเด้อนะ คนลาวกะอยู่ในสหรัฐอเมริกาก็หลายคนนะส่วนคนที่อพยพไปอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วก็บ่ได้มีปัญหาหยังเพราะว่าเขาถือ green card เนาะหรือว่าหรือว่าเป็นพลเมืองของสหรัฐอเมริกาไปแล้วเรียบร้อยนะส่วนคนที่ยังบ่ทันได้นะยังที่เข้าไปใหม่อยู่ overstay หรือเฮ็ดผิดกฎหมายประเทศเขาเตรียมรับมือนะเพราะว่าเขาไปกวดจับแล้วก็ส่งเนรเทศกลับประเทศของตัวเองนะ